อยากอธิษฐานจิตให้เห็นผลนะคะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ คุณสิตาเป็นคนหนึ่งที่เวลาไปไหว้พระขอพรนะคะ โดยส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่จะไปขอพรอธิษฐานจิตมักจะตั้งใจที่จะไปขอก่อนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำนะคะ ครูได้ล่วงรู้ความลับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดว่าต้องให้ก่อนจึงได้นะคะ ทุกครั้งที่ครูจะไปขอพรหรืออธิษฐานจิตต่างๆนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่เราเคารพนับถือ ครูมักจะให้บุญก่อนเพื่อนำทางนะคะ เป็นการปูทางให้ให้ หัวใจของเรารู้สึกพองฟูว่าเรามีความสุขมาแลก มีความดีมาแลกนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในการอธิษฐานจิต เมื่อครูให้ด้วยหัวใจครูแล้วหัวใจครูปิติสุขแล้ว ครูรวบรวมสตินะ กายใจจิตปากวาจา ทั้งในและนอกพูดไปพร้อมกันด้วยคำอธิษฐานจิตด้วยความตั้งใจนะคะ และเวลาครูอธิษฐานจิตครูจะรู้สึกเสมือนว่าท่านกับครูคุยกันสองคนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือและและเรารู้สึกว่าเราได้รับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝึกดู